สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องพ่อก็ส่งแม่น้องเคนคือเก่าพี่น้องจ้ากับยามแรงเนาะรอรับลูก อยู่หน้าบ้านเนาะพ่อน้องเทนไปหาบเอาแล้วใครไปรับลูกเมย์ไม่ไอ้มิวอะเอาเหรอรอพี่น้องรอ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 สี่โมงใช่ไหมเมย์เลิกสามโมงครึ่งเหรออ๋อรอรุ่นพี่น้องเลยแทนแทนแทนเอ้ย ใครหลับวะ สภาพผัวเราเหรอเนี่ย
สบายดีพี่นางวัตถุทุกคนเด้อ
สบายดีป่ะลุง <coughs> ว่าไงคุณผัว
อืมขึ้นมา
ไปซื้ออะไร
ไปทำอะไร
แม่ไปไปที่เมืองไปซื้ออะไรอ่ะ
อ่า
หึ
โน้ครับผม
มาเลยพี่น้องเอ้ยพอน้องเทนจะมาลืมกล้องนะปะจ๊ะเนาะข้าว่าจะไปรับอยู่เด้
สวัสดีครับมาจะรับนักเรียนครับผม
สภาพพี่น้อง สภาพผัวข่อยบ่นี่ พี่ชายเนาะ
ชาวราชนาครับผมอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ สภาพพี่น้อง
ไม่ขาวเท่าไหร่หรอก
ตอนนั้นที่ที่แม่ที่ผมไม่อยู่อ่ะไอ้
เอา อะไรเลย
ไอ้ ลุง
หึ
แต่อีถามแม่ว่าน่ารักเหรอ
เอ๊ะ
ลุงจะแม่ไม่รู้แต่ถามอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วไอ้แม่
อืม วันที่รอคอยก็มาถึงเนาะว่าพ่อน้องเทนไปไหนวะซ่านยันยันพ่อเทนไม่มีเมียน้อยนี่ข่อย
เอ้าบ่าวมาแล้วเอาไปดี
บอกเขากล้องข่อย
กลางเลยเนาะ
เอาเบา
เดี๋ยวจะคุย
แล้วก็
คุยกับพี่นกหน่อยฮะอันนี้หรือเปล่าลูกเอาครับ
นี่คืออะไรมา
นั่งค่ะ
สบายดีน้อง
อ้ายมีหมาด้วย
เออลงไป
วันที่เราคอยก็มาถึงเนาะพี่น้อง
สวัสดีครับ
แหม
อะเอา <laughs> แย่งซีน
น้องน้ำดีใจไหมล่ะ ดีใจไหมลูก
น้องน้ำนั่งดีๆค่ะ ใส่กางเกงไหมน่ะใส่กางเกงไหมเออใส่อยู่
ไปกันไหมลูก อันกาขอบคุณถูกคำอันคำทามแล้วก็ขอบคุณถูกคอมเมนต์เนาะ
อย่ามาอีกเน่
มาไปกันนะ
พี่คือหลบสิเอาไง
โอเค
ให้มันถือพัดลมเนี่ยพอเมื่อย
อืม
เมื่อเช้าไปไหนเนาะบอกไอ้ป้าลุงเนี่ย
ไปเข้าไปธุระแล้วก็เข้าป่าครับผม
เขาไปหายังหวัน
ไอ้
หาไปเรื่อยๆหาเห็ดหาหน่อไม้ถ้ามี
ทรงผมเหรอนะพี่น้อง
ส่ง
มื่อนี้วันหยังเกาะ
ส่ง
มันผุด
อืม
พรุ่งนี้ไปจัดการซะ
อัน
พี่เทน
จ้า
แม่ไปแม่ไปลาวนาน พ่อก็กำลังจะกลายเป็นคนป่าใช่ไหมฮะ
หัวเราะติดใจสวัสดีครับ
พ่อไปทำอะไรที่ป่า หาเห็ดบ่ลูก
ไปหาเห็ดแล้วก็ไปหาหน่อไม้
บอกหาหยังแน่
ได้อะไรอ่ะ
ก็ได้แล้วก็หน่อไม้แล้วมันก็ได้นกมา
บ่บ่แม่นอันบ่แม่นพ่อมีแม่น้อยบ่มีอยู่
โอ้โห
อ่ะ
โมโหเหรอ
โอ้โห
อ่ะพ่อบ่ได้เอาเมียน้อยมาเฮือนบ่ลูก
บ่ได้เอานี่บ่ได้เอาผู้สาวมาเฮือนบ่แม่มาอยู่นะ
ดู
อืม
บ่เห็นผู้สาวมาเฮือนบ่
แม่นซะบ่บ่แม่นบ่ฮู้บ่เห็นบ่เอิ่นทำท่าบ่ฮู้บ่เห็นบ่จัก
แม่นนะ พอมีเมียน้อยบ่ฮะพอพอพาผู้หญิงมาบ้านไหมเออไม่
ไม่สัตว์เออ
พี่น้อง อันนี้น่ะตัวล่าแล้วแหละสิบอกให้รายงานถูกสถานการณ์
อืม
นอนด้วยกันนะ
พ่อไปไหนอืม
นอนด้วยกันเพียงก็นอนกับย่า
อืม
อืม
อืมน้องน้ำนอนกับพ่อ
นี่กะ พี่น้องเอ้ยบ่มี อืม ไม่ก็ไอ FC เห็น
แก้ม นั่งดีๆลูกนั่งดีๆกับข้าว
เห็นเองไป ไม่เข้ากล้องเมื่อเมื่อเมื่อคืนไม่ทำไมไม่ไปรับข้าวเองก็ทำกับข้าวที่บ้านใช่ไหมต้มไก่รอพี่น้อง
อืม
เลี้ยวเขา
หิวข้าวฮะเอาลูกชิ้นมา
ไม่ มันจะเรียมเรียนนะแล้วน้ำขนมแล้ว
เออเขาก็สิว่า คนเบิ่งก็สิคิดว่า โอ๊ยผัวคือบ่ไปรับเมียสินะ
ก็แม่นก็เฮาก็บ่ได้คิดเฮาก็บ่ได้ให้ถามก็ถามได้แต่ว่าเฮาก็มาตอบคำถามเนาะลูกชิ้นไงลูก
โอ๊ยก็ ก็
ฮะ
บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องแบบว่า
ลูกชิ้นบนโต๊ะยังไงไม่มีบ่
ไผไปรับก็ได้ ที่จริงน่ะสิให้เจ๊สาพู้นไปรับคันแม่น
อืม เฮาเฮาบ่ได้น้อยใจผัวเลยว่าผัวคือบ่ไปหาบนะแต่ว่าเฮาว่าอ่าเสร็จมาบอกน้องเทนว่าให้พ่อทำกับข้าวรอแม่เด้ออยากกินต้มไก่เพิ่นให้กับข้าวถา
ปู่กับย่าเพิ่นบ่ อืม เออน้องเทนเอามากินนี่ลูกมา
แล้วมื้อเช้าก็ไปอั่นจองอิหยังหรอกกันโควต้าลอตเตอรี่เพิ่นไปกับพ่อหากนมาจักโมง
มาเกือบที่แล้ว
บ่อืมมาเกือบเที่ยงก็คือทำไมพ่อหลบกล้องจังเลย มีอะไรมีเมียอะไร มีครอบครัวใหม่หรือเปล่าสินะ
เออนั่งลงลูกนั่งลง
สวัสดีครับ
เฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้ให้ถามได้เฮาก็
สวัสดีครับ
อืม
ตอบ
ผม
ตอบตามที่ถามมาเนาะบ่ได้ให้บ่ได้เครียด แต่ว่าแม่น้องเทนสู้ๆนะทำไมทำไมต้องมาถามน้องมันนะน้องน่าจะให้กำลังใจแม่น้องเทนเขาไปดูพ่อดูแม่มาเสียทั้งสองคน กลับมายังมาถามมันทีนะเฮาก็บ่ได้เครียดถามก็ถามโลด
อืม อ่ะน้องน้ำเงยหน้าขึ้นมาสิ มองกล้องสวยๆยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานแม่เด็ก
ยิ้มค่ะ
น้องน้ำทำไมไม่ยิ้มวะ
ยิ้มหวานๆค่ะ
หื
อืมน้องน้ำเอาหอมมาให้แม่นะนี่
แม่ นางอายค่ะ
อ๋อ
เมื่อคืนพ่อนอนไหน
นางอาย
นอนนี่
นอนกับใคร
ผม
ไม่ใช่นอนกับหนูบอ
จักโมงแล้วบ่คือเลิกโรงเรียนมาไวแท้
เขานอนกับหนูเมื่อคืนน้องน้ำนอนกับแม่ตัว
อุ้ยสี่โมงแล้ว สี่โมงยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
กินข้าวกับอะไรเนี่ยซื้อลูกชิ้นมาให้เองด้วย
เออไม่เห็นเลยก่อน
ไปซื้ออะไรมา
เฮ้ย
เองกินเองกินข้าวแล้วบอก
อืม
กินแล้ว
พี่น้องอ่ะบอกไปบอกพี่น้องนะนกไปทำอะไรแต่ละวันหากับข้าวเองน่ะ
อืม แต่ละวันน่ะเลี้ยงลูกน่ะทำยังไงบ้างอะ
มีอะไรบ้าง
แล้วแต่จังหวะตอนเช้าก็ไปไปส่งแล้วก็เสร็จแล้วก็เข้าป่าหาหงหาเห็ดหาหน่อไม้ บ้างอะไรบ้าง
ดีแต่ว่าเขามีกับข้าวอยู่โรงเรียนแม่นบ่
กับข้าวที่โรงเรียนมีไหม
ใช่
น่ะ
บอกเขา
มันดีตรงบ่อนนี่แหละพี่น้อง
เอ็งไม่หาที่โรงเรียนหรอก
คันแม่นเนาะเฮ้ยคือแม่นคือบ้านเราเพิ่นตาย
อืม
เพิ่นสิหากับข้าวกับน้ำมาให้ลูกกินน่ะ
อืม
กลางวันหั้นนะ
กลางวันก็มีอาหารกลางวันเอง
อืม
อืม หั้นแหละ
รอรอตี
คันแม่นคืออยู่บ้านเราน่ะ <laughs> มันได้หาเก็บข้าว บ่แม่นสิมีกับข้าวโรงเรียน
หาพาพี่น้องหาหน่อไม้ฮะเพราะว่าเขาเขาชอบหาอยู่แล้วเนาะหน่อไม้คือจิโล
อืม อันนี้น้องแจม
ตะเปงอ่ะ
อันนี้นะลูกของป้า
จำตะเปงได้ไหม
อืม
ตะเปว่ามึงอย่าไปเลิกกับมันเด้อไอ้นกนะครับว่า
อืม
อืม
เออ
อืม
อย่าไปทิมมันเด้อว่ะ
อืม
บอจะทิมหาผัวใหม่อย่าบอกพ่อบ่บอแล้วว่ะ
อืม
เอามาอยู่ล่ามโลดแล้วว่ะตะเปงน่ะแค่วมันมีแล้วแต่ตะแว่นน่ะตายแล้วนะ
อืม
อ้าวใคร
เสียตอนเดือนนี่เดือนไหนวะ
อืม
อัน
หลัง ๆ นี่แหละ
ประมาณเออ
มันมืดฝนบ่นี่
พฤษภาอ่ะ
ว่าฝนเป็นเมฆกำลังมา
เอาวะ
มิถุนา
อืม
ครับ
ให้ผมไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้เจอ ก็แกงหน่อไม้ให้พ่อให้
พี่เทนพ่อตีไหม แล้วระหว่างที่แม่ไม่อยู่น่ะ
ตีตรงไหน
อืม
ตีไหม
พูดความจริงมา
พูดความจริงตีไหม
อ๋อถ้าดื้อก็ต้องตีเลยเนาะ
ตีตรงไหนลูก
ไม่รู้จำไม่ได้
เกินลิมิตใช่ไหม
อืมนี่
ถึงโดน
น้องน้ำน้องน้ำพอตีไหม
ใช่
ตีไหมคะ
ดีไหมคะ
หนู
น้องน้ำตีพอตีไหมกันหัวแม่จะหาเหาให้
ผมหน้าผากนะ นางงาม
อืม
ไม่รู้มีแต่ไม่รู้
ไม่รู้
อืม
รอยล้มแล้วยังไม่หายเลยพี่
เสื้อนี้ โอ้ยเทนทำไมดำอย่างนี้เสื้อนะโอ้
เล่นเนาะฟังกันเล่นหยอกกัน
เมื่อย
เงินเหลือกี่บาทวันนี้
อืม
ฮะ
หมดบลู
ไม่เหลือสักบาท
ได้ออมไหมคะปัจจุบันพ่อน้องเทนมีครอบครัวใหม่มั้งยังสี่นะเขาจะบ่เห็นเลย
เออเออหั้นแหละเขาเจ้าบ่เห็นเขาเจ้าก็สิคิดหั้นแหละ
เออนกไม้นั่งลง
บ่บ่ได้มีแต่คอมเมนต์เด้อพี่น้อง ส่งข้อความเสียงมาโดยเอ็นจีเด้
เรื่องน้องมือน้องไป
ที่เรียนเขาอยู่วังเวียงนั่นอ่าเอ้ยอยากฮู้ว่าแม่น้องพ่อน้องเทนคือบ่ไปหาน้องว่าซั่น
เดียวก็ได้ ไม่ใช่สิ
ก็เลยว่า
ไม่ใช่สิ
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวช้าบ่ไปหาบ่เป็นหยังดอกเนาะแล้วเมื่อคืนมันว่าเด้อเฮาก็เมื่อยเนาะ
เนี่ย เจอ
กินข้าวมันไก่กินหยังเฮาก็ข้าวนอนน้ำยังบ่ได้อาบเมื่อคืนน่ะเมื่อยแฮ
เจอในห้องนั่น
สิบ่เมื่อยจั่งใดพี่น้องแบบว่า
ง คืนก่อน
ขึ้นรถก็มื้อวานนี่นะ ขึ้นจากหนองนกเขียนมาลงสวรรค์แล้วก็ขึ้นรถต่อโลด
คืนก่อนก็บ่ได้นอนไป
ขึ้นรถต่ออยู่หนองนกเขียนแล้วก็มา
อืม
แต่มันเป็นทางซ้ายอีก
ขึ้นอยู่อั่นเอิ้นสวรรค์น่ะเดะ
งานศพกลับมาบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งน่ะ
ขึ้นอยู่สวรรค์ต่อแล้วก็ไปขึ้นอยู่มุกต่อ มาอุบล
ต่อเลยเลยบ่ได้อยู่จักหน่อยเลยพี่น้องกันบ้าน
มาอยู่แต่ในอุบล
แล้วแม่ไปน้องไปซื้ออะไร
ฮะ
ไปซื้ออะไร
หนูอยากกินอะไรล่ะ
อืมว่าเดี๋ยวไปหมูกระทะเลยใช่ไหม
กิกินอะไรอีก
เบิ่งหาไปไปดูฟันหน่อยเขียวอยาคือบ่เขียวชอบ
แขวมันหลอนแล้ว
คนจอ
อีดำ แขวหลอนหรือยัง
นะ
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
หือ
ยังอายเลย
อืม
นางอาย
ใครจะไปอยู่ลาว
ยกมือขึ้นป้าดใครจะอยู่สุรินทร์ยกมือขึ้นใครจะอยู่สุรินทร์น้องน้ำอยู่สุรินทร์กับพ่อบอก
ลงมือ
อยู่ไหมแม่จะไปเกี่ยวข้าวกับพ่อตัวรอให้เด็กๆปิดเทอมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพาสปอร์ตเฮ็ดมาเนี่ยนะคะก็ได้ปั๊มเข้าเถือเดียว
ตามหมอความขาว
อืมแล้วก็โควิดมาแล้วก็บ่ได้ไปเลย
เห็นมานี่มานี่ก่อนมานั่งนี่ก่อนลูก
แถมแถมบัตรสิเบิดแล้ว
พี่เป็นคนที่ช้า
บัตรจะซื้อเบิร์สองพันสาม
ฮะ
สองพันสามบัตรเบิด
เบิดปีหน้านี้
นั่งดีค่ะ
ป๊าดโตห้า
เอาเฮ็ด
ตามน้อง
ปีเลยติ
เพราะว่าเอาเฮ็ดสองพันสิบแปดพี่น้อง
อืม
เออนั่งตรงนั้นแหละลูก
สองพันสิบแปดเก้าสามเอ็ดสองเดตอนสามเบิด
อืม พ่อน้องเท็นน่ะเสกโลโซพี่น้องสิเป็นเสกโลโซเดี๋ยวสิไปดัดผม
เสียโล
เดี๋ยวสิกลายเป็นเสกจับไมค์บ่แม่นหาวเต็มหัวอยู่บ่จักสู
เหาหรือเปล่าวะ
อืม
มีเหาไหม
แม่อีมินสิหัวควันแล้วเนาะเห็นสภาพ
สามเจ็ดเลยพี่น้องสมควรอยู่
อืม
อยู่สามเจ็ดดอก
อะไรอะ
สามสิบเจ็ดหนาสี่สิบห้า
ในกระเป๋าอะ
สี่สิบห้า ดูหน้ากับเอ้ยน้องน้องสาว
ใช่
อืม
น้องสาวใช่ไหม
ใช่พี่นอนบอกไหนพี่นอน
อะไรอะไม่ใช่พี่หยด
แน่บอกพี่นอนบอกเมื่อกี้พี่นอนน้ำยิ้มเลย
แล้วแล้วใครล่ะ
บอกพี่นอน
พี่นั่นเหรอ
ไงไหนพี่นอน
ได้
ไง
ใครล่ะ ใคร
มาอยู่
ไม่รู้
นี่คืออะไรอะ
บอกพี่นอน ใช่
บอกในเรียกพี่นอนนะ
มันม่านผมไว้จั่งซี้บ่แต่ละมื้อน่ะอีดำน่ะ
มัดแล้วแต่
บางทีกับประมาท
มันปกหน้ามันติ
อืม
เอาออกแหน่ปึกซึกอยู่
เดี๋ยว บอบอเดี๋ยวอะไรจะพาไปตัดมันเป็นส่งมา
สองปีพี่
วายหาว
ไม่ไม่เอา
น้องสองปี
อาจารย์อาจารย์
แม่แม่ซื้อยาให้หนูกิน
สองปีกว่าเนาะสองปีกว่า
สองปี
ไม่เอาจมูกออก
อ่ะหนึ่งเดือน
อืม
เพราะว่า
ไผเอายามานะ
เอาซื้อมาให้เมื่อกี้นี้
บ่ไผเอามาส่ง
ไปหาต้องตัดทรงผมออก
หมด
เออโตมันเป็นแบบใดบอกบอกมันอยู่
โอ้
ไม่อาจารย์รู้มันจะไหลลงมาคือ
อืม
มดอ๋อทำไมไม่ไปโรงเรียนหนูไม่ได้ไปจะเอาผัวแล้วบอกยัง
โอ้มีแล้ว
เดี๋ยวมี
มีแล้ว
ใคร
ยกไปไม่ได้
พี่มดมีแฟนแล้ว
ใช่
นายบงสาวที่พากันทาทาลิปสติกแดงแป๊ดเลยปากพวกเขาอืม
อืม ใคร
อืม
รถพวกอะไรเป็นสาวแล้ว
พรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสเดี๋ยววันเสาร์พี่นกไปตัดผมนะพี่นก
ไป
กับน้องน้ำ
ไปไหน
น้องสั่ง
อืม
ไปไหน
ตัดผมนะครับ ไปกับพอสามคน
พี่เทนก็ไปตัด
ยังจะไปตัด แก้มผมยังไม่ยาวเลยเห็นไหมหนูนะผมยาวแล้วนะ
อืม
ไอ้น้าต้องตัดทรงผมทรง
เป็นผมยาวไว
ใครจะไปลาวใครจะไปลาวยกมือขึ้น
มันสิปกตา ตลอด
ใครรักไอ้บ่าวยกมือขึ้นอ้าว
มัน พร้อม
อ้าวพี่ว่าแกไม่รักไอ้บ่าวได้บอกเออ
ครับสวัสดีครับ
น้องน้ำไม่รักบ่ลูก
อืม
อ้าว
นี่อายยกยกขึ้นขึ้นเด็กกลาง
ก็ไอ้บ่าวส่งเงินส่งอะไรให้กินตั้งสองปีจะไม่รักบ่เฮ้ย
สองปียังสามปี
ไหนก็มากี่แสนเลย
สามปี
สามปีเข้าแล้ว
หมดไปเท่าไหร่
สามปี
หมดไปกี่แสน
โอ้
แม่จะจะไม่เหลืออะไรกับไอ้บ่าว
มี หมดไปกี่แสนกีบ
ฮะหมดไปเท่าไหร่ลูก
พี่เทน
เคยรักไอ้บ่าวไหม
อยู่อีกเดือนกว่าพี่น้องก็พากันหอบกันเมื่อแล้วนี่
พูดดังๆรักไอ้บ่าวไหม
ใกล้แล้ว
ปิดเทอมตุลาใช่ไหม
ได้ตุลา
ขอบคุณไอ้บ่าวหมีด้วยนะไอ้บ่าวหมีให้อยู่
ไปเกี่ยวข้าวโอ๊ยเสียดายแต่ข้าวเฮ็ดนาบ่หลายเนาะปีนี้
แสดงว่าจะไม่มี
คนเกี่ยวคือหลายแท้หึ
อาจจะกล้าของเล่น
แต่สิบ่เมื่อยเฮา
อืม
เขาสิพ่อกินอยู่ปีนี้นะ
ก็มีไม่
เฮ็ดหน้าหน่อย
อืม ข้าวสิบ่พอกิน เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อแล้วก็
นา นาตัวเองคือนาที่ฝั่งตะวันตกนะไม่ได้ไม่ทำ
แล้วของเล่นไหนของเองมี
อ๋อในป่านะ
อืม
ไม้
ข้างล่าง
นา นาแม่แม่เทนนั่นแหละ
ไม้
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
ไม่น่าทำไม่ได้ทำไม่ทำแต่หน้าหลังโรงเรียนกับนายาย
แล้วก็เสียงดัง
คนทำมันเหนื่อยไง
อืมอืม
แทบจะไม่รอด
มันเลยไม่ทำ
ไอ้ติ้งมันยิ่งจะหนักปีหน้ามันจะบอกให้ทำถุงเดียว
อืม
อ๋อ
งัวควายมันก็จะขายมาแล้วสูไปเลี้ยงแล้วควายสูน่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไป
เอาเด็กน้อยไว้ แล้วก็พากันเมือเฮ็ดนา
อืมนะแม่จะไปทำนากับพ่อนะหนูต้องอยู่กับย่ากับปู่โอเคไหม
อืมแล้วก็พากันอยู่ มันใหญ่แล้ว กว่าปิดสิมานี่มันก็ใหญ่
โอเค
อืม
แต่อยู่กับย่ากับปู่ไหมแม่จะไปทำนากับพ่อ
ฮะ
อะ
เมือทำนะสามบ่อน ซ้ำ ทำให้มันแล้วมันทั่ว ทำนาแล้วก็พากันมา
ทำนาแค่
ใกล้ใกล้แบบปิดเทอมหั้นนะก็มา มา มารับเอามันประมาณ
ไปทำนาปีหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนไปทำนาทำนาเสร็จแล้วแม่ก็ลงมาเนาะ
เออ เออ เออ
โอเคไหมลูกอยู่กับย่าก่อน โอเคไหมนะ
อยู่ได้
อยู่ได้
ป้ามันก็อยู่นี่
อืม
อยู่ได้ไหมลูก
อืม
คิดถึงแม่ไหมหึคิดถึงแม่ไหม
เฮ้ย
บอกสิคะ
กระแส อั่น กระแสเพิ่นมาจั่งซี้เดะเดี๋ยวนี้นะ
ว่า
แม่น้องเท็นกลับลาวเถอะ แหน่
อืม
กลับทำไม
กลับทำไม ก็พวกคุณไม่ใช่เหรอที่บอก
ก็เพราะ ก็พวกคุณไม่ใช่เหรอที่บอกว่าทำไมแม่น้องเทนไม่กลับไม่สุรินทร์หาลูกหาครอบครัว
เออ
หากลับมาอยู่แต่คืนเดียวสิไหลเมื่อยเหรอบ่กับเต็มที่ก็ส่งขลุดแล้วเนาะ
แม่น โพดโพมึงสิมาล่อเอาแต่เงินค่ารถกูนี่บ่ เพิ่นสิว่า
ลูกแม่ปัจจุบันแม่น้องเทนแม่ส่งไปให้ลูกสองรอบนะลูก
อืม
ต้องอยู่ให้มันคุ้มใช่ไหม
งั้นหัวนี้เกินไม่งั้นต้องหัวนี้
หนึ่ง เพราะว่า
มึงจะมาล่อเอาเงินกูอีกแล้วใช่ไหมติ
เมื่อวานเมื่อวานนะคะมาหอดวันที่สิบสี่อันสิบหกเนาะบ้านทำไปวันที่สิบสี่กันยา
นี่ไงไทย
อืม
อ่ะ
ทำ
ถ้าจะส่งก็ส่งตอนนั้นก็ได้ กลับอยู่
ไปต่อเฮ้ย ไปต่อแล้วก็พอดี อั่น ช่วง อั่น
เขาให้ต่อไหมที่เขมร
ของแท้ไหม
เขาเปิดหรือยังเปิดแล้วมั้งน่าจะได้อยู่ต้องถามลูกชายดู
น่าสิต่อได้อยู่นะเราว่า
ถ้าไม่เปิดก็ ถ้าไม่เปิดก็เจ๊ง
เปิดแล้วถ้าเปิด
แต่กรุงเทพนะเปิดตลอดพันห้าค่ะเดือนหนึ่ง
ถ้าเปิดตรงนี้ก็ต้องเปิดแล้ว
อืม
ที่สาแก้วนะเปิด
ใช่ใช่ไหม
ไอโมบอกเปิด แต่ว่าทางส่งจอมเขากับบูหูเนาะเพราะว่า
เออนี่ใช่ทำไมสีนี้ สีเหมือนสี
อันมาเปิดกันได้มาต่ออยู่คนแรกก็มาใหม่อีก
แต่กี้บ่มีป้าก็มีแต่นี่แหละนี่สามคนนี่
เริ่ม
ตื่นเช้ามาแม่บักเทนจัดการ
เริ่มถามที่สารการใหญ่เขาย้ายมาหรือยังไม่รู้ได้ทำหรือเปล่า
ที่จริงมันลูกแก้วสีฟ้า
ทำใหญ่มันของอุบล
ตกลงพี่นกไม่มีเมียใช่ไหม
ไหน
โสดบอก
จ้าโสดครับผมโสดสนิทสิทธิ์หามลงเลยจ้า
ลูกแก้วสีฟ้าน่ารัก
เอา
อันนี้เหรอ
ก็แล้วว่ายังมีเมียหน่อยเนาะ
มีแต่กิ๊กกิ๊กอยู่ตามป่า
แต่เขาทำหาย
ไม่มีเมียหน่อยตายแล้วเหยกูอุตส่าห์เสียขลุดมา
แต่นนท์บอกว่าเป็นของมันเพราะว่ามัน
มีแต่กิ๊กอยู่ตามป่าตามดง
มีเมียน้อยค่ะมันมีไปโลดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮาบ่ได้ย่านอีหลี
ฝนตกเด้อเฮ้ย ฝนรินอยู่บ้านเราเนาะ
นี่ก็เริ่มมาแล้วนี่เมฆ
นี่ก็
ลมมาด้วยเริ่มแรงแล้ว
พี่น้อง แบบว่า ก็คือว่าบ่มีหยังระคายใจเนาะพ่อน้องเทนกับเฮาหาว่าพ่อน้องเทนคือบ่อยากแบบว่าบ่ไปหาเฮาแล้วก็บ่เข้ากล้องจังซั่นจังซี่หั้นนะกับเวลามันมีจำกัดพี่น้องเอ้ยชุลมุนเว้ากันเมื่อคืนนี่นะไปถามเพิ่นเพิ่นอาบน้ำแล้วก็ไปถามว่าเอ้ยเอ้ยพี่นกจับหน่อยหนึ่งแล้วก็เฮาก็มากินข้าวแล้วก็เข้านอน มื้อเช้านี่กับ
เก้า
เองจะไปไหน ไปธุระกับพ่อ
แตกหนีไผหนีมัน
ก็ไปไปประมาณหรือถ้าเราบอกยังฮักกันมีโอกาสได้
อืม แบบอยู่เรือนเราหั้นแหละ ตื่นเช้ามาแม่นสิเห็นเขา
เช้ามาอืมเช้ามาก็
สวย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเล่นทีหลัง
ไปคนละทางเจ๊ดำมันก็ลงไปดูวัวมัน
เอานี่ไปเลือกคนเดียว
อืม
แบบโอ้
ลูก ลูกสีเหลืองเลย
ถ้ามันมีเมียน้อยนะบ่ได้สูบเงินปานนี้เด้อมันก็เอาเมียน้อยมันมาสวยเลี้ยงแหละ
อืม
ใช่ไหมเทน
ถามเช่นถามน้ำว่ามีไหม
ใช่ไหมพอมีเมียน้อยไหม
ไม่รู้
ไม่รู้อ้าวก็อยู่ด้วยกันทุกวันไม่เห็นผู้หญิงมาเหรอ
นี่ผมนี่ไม่ได้ตัดอันกี่ปีแล้วเนี่ยพี่นก
ไอ้ผมไม่ได้ปั่นไอ้ผมไม่ได้แต่มาตั้งหลายปีแล้ว
หกเดือน
ว้า
ฮะหกเดือนยาวขนาดนี้
ครับ
ป๊า
ตัดแล้วรอบหนึ่งหกเดือนครึ่งปี
วันเสาร์ไปวันเสาร์ไปตัดเลยตัดมันเป็นทรงทหารน่ะ
เออเป็นตัวฮอกมันจะเอาทำไมตัวฮอก
ตันไป น้ำหนักเท่าไหร่แล้วนี่ทำไมยังผอมลงวะนก
น้องที่ไหน
อืม
ผอมบอก
ถ้าเดือนนั่นหนัก
ก็ไม่ค่อยมีอะไรกินไง
ไม่ค่อยมีอะไรกินบอกมันน่ะ
ไม่มีอะไรกิน
เข้าแต่ป่าแล้วต้องห้าเฮ็ดแต่สมัย
อืม
ก็มีเวลากิน แต่บ่มียังบ่มียังให้ลูกสิกินอีก
อืม
กินก็กินแบบง่ายๆไม่ต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องขอนอกเรื่องหน่อย
กิน กินแต่อาหารญี่ปุ่นครับ
ไปเซ็นของทั้งหมดเท่าไหร่นะพวกสวรรค์หกร้อยบอก
หาหกร้อยมา
พี่น้อง
เสียเปรียบเรียบหน้านะสู
เรียบเปรียบเทียบหนาแม่บอกเท่นถือเลขว่าสิบบาทบ่พอ
อืม
มีแต่ขนมกัน
ไปเซ็นของอยู่โคกสวายพู้
น้อย
ไปยืมมันยืมยืมไปให้ลูกก็ไปโรงเรียนนั่นแล้วเพิ่นก็ว่าสงสาร
เอ้ยเอ้ย
ญาติเหรอ รู้จักกันเหรอ
เดี๋ยว
อืมหูจ้างเราแหละ
อืม
ใคร
แล้วว่าแบบอืมพี่ก็สงสารเนาะว่า
แป๊บนึง
ก็เข้าใจอยู่ว่าคนมันเยอะเราอะ
เอาเก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วค่อยเล่นทีหลัง
ลูกหลานกินเราอะ
เอาเขาจะเล่นสองตัว
เราก็เลยว่าขอบคุณค่ะที่ให้ยืม
เอ็งเลือกไปอันเดียว
ร้านค้าไม่มีเซ็นใช่ไหม
สามคนผัดพี่ พี่น้องอย่าลืมเด้อว่า
รายงาน
มันบ่คือเด็กน้อย
เออ
ทางลาวเราใด
ให้มานะพอว่าขนาดยาซ่องเนี่ยบอกได้ดูดโดนๆอยู่แต่
แล้วเขายัง
อืม
ยาเสพนะคะ
อืม
แต่ยาให้ลูก
แค่เขายังยังรู้ที่เป็น
มันน่าจะ
เบิดเบิดคนละเท่าใดมื้อนี้นะ เด็กน้อยนะ
ไปรับโรงเรียนหมดเท่าไหร่
ตอนเช้าก็คนละสามสิบก็หกสิบ
ตอนเย็น
โอ้
มาจากอยู่นี่ก็หมดคนละยี่สิบบาทครับสามคนก็
เป็นห้าสิบแล้วเมื่อเช้าไปร้านค้า
สามคนเมื่อกี้ก็หกหกสิบนี่ ตอนเย็นหกสิบตอนเช้าอีกหกสิบเป็นร้อยยี่
งานผัดบ่ได้ทำ รายได้ก็บ่มี มันก็จั่งซี้แหละ
โอ้ยพี่น้อง
ไม่ทำอะไรเลยเฉพาะไปโรงเรียน
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน ตั้งแต่เฮาเมื่ออยู่ลาวบ่ได้เฮ็ดงานเลยเบิ่งลูกเนาะ
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าสิไปเฮ็ดงานไปสิส่งลูกอีกสิแหละบางทีอย่างแล้วก็ไปเบิ่งงัวบางอย่างปู่ก็บ่ค่อยสบายเดี๋ยวนี้นะเป็นบิดเป็นเวียนอยู่ปู่น้องเทนนะ
อือๆ อืม
สิไปหาหมออยู่
อ่าพี่แบมไม่มีครับ
ตกลงตกลงพี่นกไม่มีเมียเนาะ
ไม่มีครับ
อะโสดใช่ไหม
ครับผมยังโสดอยู่ครับ
โอ้ ฮะถ้าโสดก็ก็ก้อย
เกมนั้นทำมันไม่ความ
ยังโสดอยู่จ้า
ถ้าถ้าเขาโดน
พี่นก
เขาเขาก็ต้องได้หนึ่งคะแนนมา
นั่งดีค่ะน้ำนั่งดีจ้า
นี่เขาได้หนึ่งคะแนนนะ
เออ
เฮ้ยไม่ได้
แย่งซีนเบิดนะหมาตัวนี้พี่น้องเอ้ย
สองคะแนนเอ็งเอ็งต้องโยนให้เขา
ไปก็หมูกระทะตามหมูกระทะ ไม่ต้องไปไหนหรอก
หมูกระทะเหรอ
พักผ่อน
ไม่ใช่ชอบหมูกระทะชอบ
พี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจหั้นแหละเนาะ
นี่พี่เนนขอบคุณ
พี่แทนพี่แทนแหมดูก่อนค่ะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจแล้วก็
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลย
ตอนนี้ก็บ่ให้ขามโฆษณาเด้อพี่น้องเผื่อพอได้ค่าข้าวต้มขนมลูกหลานก็
อ่านั่งอ่านั่ง อ่า น้องน้ำมองกล้องค่ะ มองกล้องมองกล้อง
ทุกอย่างเนาะ
น้ำมองกล้องค่ะ
ค่าพื้นค่าไฟมันนี่ก็มาโหเกือบหกร้อยค่าไฟ
อืม
ค่าไฟไฟหกร้อยก็ประมาณพันกว่า
ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณหลาย
ค่าจ่ายเฮามันหลาย
ๆ ทุกกำลังใจ ที่ติดตามครอบครัวบัตรสีเขียว
แม่น อ่า
แม่น้องเท็นก็สิอยู่นี่ประมาณเดือนกว่า
เดือนปลาย
ใช่
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามาเที่ยวได้ฟังคักๆสิอยู่นี่ประมาณเดือนกว่าแล้วก็
ปวด
ชอบไป
เด็กน้อยปิดเทอมแล้วก็พาเด็กน้อยมาเกี่ยวข้าว
ใช่
สิให้เขาเมือเปิดหูเปิดตาอยู่พู้นแหน่
ชอบล่า
ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม ประมาณหนึ่งเดือน
แล้วก็สิมาส่งเฮา
ก็เที่ยวให้เต็มที่ก็มาส่งเขา
บัดนี้ปีใหม่ก็เมื่อเบิ่งน้องสลาคลอดลูกอีกเฮานะ
แม่น
สิบ่ได้พักดอก
ไอ้ ดูน้อง
ก็พาเขามาอีก พาเขามาแล้วแม่น้องเท็นก็ช่วงสงกรานต์ก็เมืออีก
อืมไปไปมาๆเฮาก็
ดูน้อง
อืม มันก็สิประมาณนี้แหละ สงช่วงสงกรานต์เมืออีก
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นความฝันของ
ดำนาก็เมืออีกนี่
แม่น
เออ มันก็สิวนไปวนมาแบบนี้เพราะมัน
มันเป็นความฝันของเฒ่าแม่ว่าให้ไปไปมาๆเบิ่งน้องแหน่มาพี่แหน่ว่าว่านะ
เออ อืม ความต้องการของเฒ่าแม่พี่น้อง
ความต้องการของเฒ่าแม่เฮายายน่ะรักพวกหนูมากนะ
อืม
หนูรักยายไหมล่ะ
มันถามหาของเล่นเขาเลยบอกยาเก็บไว้ไหนของเขา
มีไดโนเสาร์หนูมี
ก็ยายแหละเก็บไว้ให้
นั่นแหละพวกไดโนเสาร์พวกอะไรที่
เออยายเก็บไว้ให้อยู่ลูก
ที่ยายกับตาซื้อให้เขาจะถามหาของเล่นเขาเลย
หนูตาแขวนไว้ตรงยุ้งข้าวหนูของเล่นหนูน่ะ
อืม อืม
เอามักเทนกูได้นะว่าอีพอ
อืม
รักแท้
บ่เห็นลูกเห็นหลานซ้ำโอ๊ยบ่เว้าดอกพี่น้องบ่เว้าดีกว่า
ไป
แล้วแล้วก็แล้วไป
แม่พี่น้อง
อืม เราบ่อยากเว้ามาบ่อยากเว้าเรื่องมันเศร้า
แม่
เว้าเรื่องแต่ใหม่ใหม่ดีกว่าเอาที่มันแบบดีดีเนาะ
ทำไม
เราก็มานับหนึ่งใหม่ แม่น้องเท็นก็กลับมานับหนึ่งใหม่ ในถ้าเกิดว่าในกรณีโควิดมันมาแรงเมือบ่ได้ก็อยู่พี้เลย สิเศร้าหยังบัดนี้
อืม
อือ
ถ้าอยู่อยู่ไสอยู่ดีมีแห้งก็โอเคพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่แม่นเฮาบ่อยากมาเนาะเฮาก็อยากมาค่ะ มันก็มันมันก็เข้าใจอยู่ว่าบ่ได้มา
เหตุสุดวิสัย
ฮะ
เขาเข้าใจใช่ไหมที่ข้าไม่มาเนี่ย
ไม่ตาย
เออไม่ใช่ว่ามัน
พูดภาษาเขมรใส่กันสิ <laughs> เมื่อกี้ไปหายายมา
อ๋อ
เมื่อกี้นะ
ยายคิดถึงกันทั้งนี้แหละ
อืม
มันถ้ามันหอมแก้มกูขนลุกเลยเว้ย
นี่ก็ถามแบบน้าก็นอนมาเฮ้ยค่ะเคยมูน่ะมาน้องจ้ะ
อืม
โมเฮ้ยโอ้ยท่าน
มันถามว่าไอ้นนมาหรือยัง
ถาม
อืม
ว่ายายก็ถามทุกทีแหละ
โอเค โอเคพี่น้องส่ำนี้ล่ะ
ลาอะไรพี่น้อง
ครับผม
ฝากกดไลค์กดฝากัไหม
คร บ
ฝาก
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
พูดดังๆ
ดัง ๆลูก
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ช่องใคร
ช่อง
ช่องแม่น้องเทน
อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้
โอ้ย
ย